ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ไม่น่าเชื่อนะครับว่านะครับ รองนายกรัฐมนตรีที่ชื่อภูมิธรรมนะครับจะออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่านะครับภูมิธรรม บอกถ้าไม่แจกเงินดิจิตอลเนี่ยวิกฤตต้มยำกุ้งกลับมานะครับใครค้านต้องรับผิดชอบผมถามหน่อยนะครับว่าวันนี้การที่นะครับรัฐบาลเองจะทำนโยบายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับรัฐบาลมีอำนาจเต็มใช่หรือไม่ ในการที่จะออกเป็นพรกเงินกู้รัฐบาลก็สามารถทำได้ถูกต้องหรือไม่ครับการจะออกเป็นพรบเงินกู้รัฐบาลก็สามารถทำได้ถูกต้องหรือไม่ครับใครจะมาค้านรัฐบาลได้ครับใครจะมาขวางรัฐบาลได้ครับถ้ารัฐบาลจะทำถูกต้องหรือเปล่าครับแต่การที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออก มาวิเคราะห์ออกมาอะไรก็แล้วแต่ออกมาพูดเนี่ยนะครับคุณคิดว่าเขาค้านนะครับคุณคิดว่าเขาขวางแต่จริงๆแล้วเขาเพียงแค่ออกมาตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคต เขาไม่ต้องการให้วัวหายแล้วล้อมคอกวันนี้นะครับคุณจะบอกว่าเฮ้ยเข้ามาเป็นรัฐบาล ให้รัฐบาลทำไปสิครับถ้าเกิดว่ารัฐบาลทำไม่ดีนะครับรัฐบาลจะรับผิดชอบเองรัฐบาลรับผิดชอบอะไรได้ครับรัฐรับผิดชอบด้วยการติดคุกเนี่ยแล้วมันคุ้มไหมครับกับความเสียหายที่เกิดขึ้นมันคุ้มกันไหมนะครับถ้าเกิดประเทศต้องเป็นหนี้เป็นสินและติดหนี้ติดสินแล้วประเทศต้องไปใช้หนี้มันคุ้มกันไหมนะครับกับแค่ว่ารัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวถ้าทำผิดพลาดแล้วตัวเองต้องติดคุกถามว่ารัฐบาลรับผิดชอบโดยการที่ สมัยหน้าประชาชนไม่ต้องเลือกมาเป็นรัฐบาลมันได้ประโยชน์อะไรครับถ้าวันนี้ประเทศเกิดความเสียหายประเทศเกิดความล่มจมสิ่งที่แต่ละคนเขาออกมาพูดนะครับเขาออกมาพูดออกมาวิพากษ์วิจารณ์เขามาวิเคราะห์เนี่ยเพราะเขานะครับเห็นว่าเอ้ยมันอาจจะเกิดแบบนี้อาจจะเกิดแบบนี้อาจจะเกิดแบบนี้นะครับคำว่าอาจจะเกิดรัฐบาลต้องไปคิดทบทวนว่าเฮ้ยมันจะเกิดหรือไม่เกิดไม่ใช่เขาขวางแต่รัฐบาลคิดว่าเฮ้ยวันนี้นะครับสิ่งที่คนที่ออกมาพูดมาฝางเนี่ยมันไม่ใช่นะครับรัฐบาลคิดว่ามันยังไงก็ไม่เกิดรัฐบาลก็ทำไปเลยครับเพราะมีอำนาจเต็มอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกหลายๆคนอาจจะพูดถึงแม้กระทั่งว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่กู้เงินมาเนี่ยแล้วเอามาแจกทำไมเขาถึงไม่พูดถามว่าทำไมจะไม่มีคนพูดครับก็มีคนออกมาพูดออกมาขวางโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาพูดแล้วออกมาตาหน้าด้วยว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่มีสมองไม่มีความสามารถที่จะในการบริหารในทางอื่นนอกจากกู้เอามาแจกนะครับกู้เอามาแจกนะครับและก็ตั้งฉายาของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นนักกู้รุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยถูกต้องหรือเปล่าครับแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับก็คิดว่าตัวเองทำถูกต้องทำตามกฎหมายทำทุกอย่างก็ออกเป็นพรบเงินกู้ออกพรกเงินกู้แล้วก็มาแจกตามนโยบายของตัวเองไม่สนใจใครจะบอกว่านโยบาย คนละครึ่งไม่ดีนโยบายนั้นไม่ดีนโยบายนี้ไม่ดีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่สนใจครับก็เดินหน้าทำตามโครงการที่ตัวเองคิดเอาไว้อยู่แล้วและก็ทำมั่นใจก็ทำไปถูกป่ะเพราะทำไปตามกฎหมายและรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้สนใจด้วยใครจะค้านใครจะอะไรก็ไม่สนใจแต่วันนี้รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่เป็นคนพูดกับเขาเองแล้ววันนี้รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนายกภูมิธรรมมีอำนาจเต็มในการออกเป็นพรกเงินกู้พรบเงินกู้เหมือนกับพลเอกประยุทธ์เลยสามารถทำตามนโยบายที่ตัวเองคิดเหมือนกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ทำไปสิครับ ทำไมถึงจะต้องมาโทษว่าคนนี้ฝางคนนั้นฝางคนนี้ฝาง เพราะเขาไม่ได้ฝางแต่คุณไม่กล้าทำเพราะสิ่งที่คุณทำมันคือสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่สิ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำเนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎหมายมันเป็นไปตามกฎหมายมันเป็นตามเงื่อนไขของกฎหมายแต่ตอนนี้นะครับนโยบายแจกเงินดิจิตอลเนี่ยมันไม่เป็นไปตามกฎหมายเพราะมันคิดมาแบบไม่รอบคอบมันคิดมาแบบชุ่ยๆมันคิดมาเพื่อการหาเสียงหรือเปล่าพอเวลาทำจริงๆมันถึงได้ติดข้อกฎหมายมันไม่ได้ติดคนค้านไม่ได้ติดคนฝาง ไม่มีใครค้านรัฐบาลได้ครับไม่มีใครขวางรัฐบาลได้ครับเพราะรัฐบาลมีอำนาจเต็มถ้ามีคนค้านรัฐบาลได้มีคนขวางรัฐบาลได้แสดงว่ารัฐบาลไร้ประสิทธิภาพรัฐบาลห่วยแตกรัฐบาลไม่มีความสามารถในการบริหารประเทศหรือเปล่าครับ นะครับถ้าจะบอกว่าเฮ้ยผมออกมาพูดออกมาค้านเนี่ยแล้วทำให้เงินดิจิตอลแจกไม่ได้ผมเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งสามารถขวางรัฐบาลได้ผมสามารถค้านรัฐบาลได้นี่ผมยิ่งกว่าซุปเปอร์แมนอีกนะ จริงหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นวันนี้และประชาชนที่บอกว่าเฮ้ยอย่าไปพูดอย่าไปอะไรเลยปล่อยให้รัฐบาลเขาทำไปผมถามเลยนะครับคุณน่ะ กำลังสนับสนุนให้รัฐบาลเนี่ยทำให้ประเทศชิบหายแล้วครับทำให้ประเทศเสียหายแล้วครับถามหน่อยครับและวันนี้ถ้าเกิดปล่อยให้รัฐบาลทำไปแล้วเราไม่มีการพูดอะไรเลยเราไม่มีการไอ้นี่เลยแล้วปล่อยให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้น สิ่งที่รัฐบาลรับผิดชอบคืออะไรครับอ๋อ ครั้งหน้าก็ไม่ต้องมาเลือกให้มาเป็นรัฐบาลเหรอครับครั้งนี้ประชาชนก็ไม่ได้เลือกให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลถูกต้องไหม ประชาชนเลือกใครครับเลือกพรรคก้าวไกลให้มาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเลือกฝั่งแล้วแต่วันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับทรยศประชาชนหรือเปล่าครับตบัดสัตย์ต่อประชาชนหรือเปล่าครับหักหลังประชาชนหรือเปล่าครับไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนหรือเปล่าครับไม่ทำนะครับตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนเพื่อเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วมาทำแบบนี้แล้วจะให้ประชาชนอย่างผมเอ้ยทำไปเถอะทำไปเถอะแบบนั้นเหรอครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้เป็นคนเลือกให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหลายๆคนนะครับที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เขาไม่ได้เป็นคนเลือกให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์นะครับอะไรได้ทั้งหมดเลยเพราะอะไรครับอย่าปล่อยให้วัวหายแล้วล้อมคอกครับอย่าปล่อยให้ชิบหายแล้วค่อยมาพูดครับเพราะมันไม่เกิดประโยชน์ วันนี้เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเกิดวันนี้รัฐบาลมีอำนาจเต็มอยู่แล้วในการทำนโยบายถ้าคิดว่าตัวเองนโยบายตัวเองไม่ได้ผิดกฎหมายเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทำเลยครับถูกป่ะออกเป็นพรกเงินกู้ก็ได้ออกเป็นพรบเงินกู้ได้มีอำนาจเต็มอยู่แล้วถ้ามันไม่ผิดกฎหมายแต่ที่ไม่กล้าทำเพราะตัวเองทำผิดกฎหมายอยู่หรือเปล่าแล้วมาโทษคนอื่นผมก็งงนะครับกับ รองนายกที่ชื่อภูมิธรรมเนี่ยนะครับว่ามีความคิดออกมาแบบนี้ได้ไงว่าใครต้องรับผิดชอบถามว่าตัวเองถ้าทำความเสียหายใกล้ๆกับประเทศคุณรับผิดชอบยังไงนะครับ ให้รับผิดชอบประหารชีวิตเลยก็ไม่คุ้มครับถ้าทำให้ประเทศเสียหายครับ ภูมิธรรมบอกถ้าไม่แจกเงินดิจิตอลน่ะวิกฤตต้มยำกุ้ง จะกลับมาใครค้านต้องรับผิดชอบ 2 กุมภาพันธ์ 2567 ที่รัฐสภานายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงนะครับเรื่องของโครงการดิจิตอลวอลเล็ตว่าวันนี้สิ่งที่เห็นแตกต่างคือส่วนที่เห็นว่าไม่ควรทำอะไรเป็นส่วนที่บอกว่าไม่วิกฤตส่วนที่อยากทำคือในส่วนที่เข้าใจว่าวิกฤตคือวิกฤตและที่รัฐบาลกำลังทำครั้งนี้คือการยืนยันว่าดิจิตอลวอลเล็ตเป็นหนึ่งในเครื่องมือในการที่จะทำให้ประเทศที่กำลังวิกฤตอยู่ได้รับการแก้ไขคำถามคือมันเป็นหนึ่งเครื่องมือ แล้วผมไม่เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีทำอย่างอื่นเลยให้เป็นรูปธรรมไม่เหมือนกับโอ้โหรัฐบาลโฟกัสเรื่องอื่นๆให้เหมือนกับโฟกัสเรื่องของการที่จะกู้มาแจกนี่เลย แม้หลายคนจะบอกว่าไม่วิกฤตแต่ผมมองว่าเราเลยคำว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤตไปแล้วจริงๆวันนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือวิกฤตทางการเงิน ซึ่งมาเรื่อยๆแต่สิ่งที่เขาได้เตือนเอาไว้ก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงใยอย่างไรก็ตามมีนักเศรษฐศาสตร์ตระกูลหนึ่งเคยระบุไว้ว่าหากวันนี้ไม่ทำอะไรที่โรงแรมและไปเพิ่มกำลังซื้อ ไปเท่ากับเศรษฐกิจหมุนเวียน ไปทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งเหมือนปี 2540 จะกลับมาซึ่งหากพูดเช่นนี้เราก็ต้องรีบกลับมาทบทวนและคนที่เห็นว่ายังไม่วิกฤตและหากประเทศวิกฤตขึ้นมาในอีก 2-3 ปีข้างหน้าต้มยำกุ้งต้องไม่ใช่แค่วิจารณ์ตามถามหาความรับผิดชอบด้วยนายภูมิธรรมกล่าว นายภูมิธรรมกล่าวอีกว่าฉะนั้นวันนี้รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภาไว้ชัดเจนเรียบร้อยแล้วและไปหาเสียงกับประชาชนแล้วควรเปิดโอกาสให้รัฐบาลได้ทำงานเดินไปและเรารับผิดชอบต่อนโยบายของเราอยู่แล้วจึงอยากฝากให้เป็นแค่แง่คิดกับทุกคนทั้งนี้ที่พูดเช่นนี้ไม่ได้จะไปอะไรกับใครแต่เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นอยากให้ทุกคนได้พิจารณาที่จะทำให้เกิดประโยชน์และเดินหน้าต่อไปได้นะครับอันนี้ถูกต้องเลยครับต้องถามว่าการที่บอกว่าไปหาเสียงกับประชาชนเอาไว้แล้วเนี่ย ต้องถามคุณภูมิธรรมว่าครับว่าพรรคของคุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นหาเสียงกับประชาชนว่ายังไงในเรื่องของนโยบายแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทบอกว่าหลังจากที่ได้มาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยนะครับจะทำการเดินหน้าโครงการจะทำการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทแล้วเงินที่จะเอามาแจกเป็นการบริหารงบประมาณบริหารภาษีใช่หรือไม่ คุณเคยบอกหรือเปล่าว่าคุณกู้หรือคุณภูมิธรรมจำไม่ได้ครับว่าที่ตัวเองไปหาเสียงอะไรไว้คำพูดของตัวเองเนี่ยนะครับจำคำพูดของตัวเองไม่ได้ ไม่เคยรักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังประชาชนจนเป็นนิสัยหรือเปล่าครับ อันนี้ผมสงสัยนะครับเพราะสิ่งที่ถามว่าไปหาเสียงกับประชาชนใช่ครับผมก็ได้ฟังครับและผมก็ได้ฟังเต็มสองหูด้วยว่าวันนี้การที่จะทำโครงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทจะไม่มีเรื่องของการกู้และโดยย้ำโดยนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินว่าจะไม่กู้มาทำแม้แต่บาทเดียวถูกต้องหรือเปล่าครับ และตอนนี้คุณจะกู้มาแจก ครับแล้วก็บอกว่าเปิดโอกาสให้รัฐบาลทำงานนะครับเดินไปแน่นอนครับไม่มีใครขัดฝางครับไม่มีใครขัดฝางรัฐบาลได้เขาเปิดโอกาสให้รัฐบาลทำงานได้แต่เขาจะให้รัฐบาลทำงานไปแล้วให้เกิดความชิบหายโดยเขาไม่ออกมาตั้งคำถามไม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาวิเคราะห์ มันคงเป็นไปไม่ได้เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เขามาวิเคราะห์เนี่ยเพราะเขาไม่ต้องการให้รัฐบาลทำงานแล้วเกิดความเสียหายกับประเทศเกิดความชิบหายของประเทศวันนี้รัฐบาลอาจจะตั้งใจทำงานแต่ไม่ได้คิดถึงนะครับว่าเอ้ยมันจะส่งผลไม่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เขาออกมาพูดคือข้อคิดข้อเตือนถ้ารัฐบาลเห็นว่าเฮ้ยถ้าทำแล้วมันจะเกิดประโยชน์มันเกิดความเสียหายต่อประเทศก็สมควรจะหยุดซะแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองคิดนโยบายไม่รอบคอบคิดนโยบายไม่ถี่ถ้วนคิดนโยบายไม่ดีจึงเกิดไปติดข้อกฎหมายติดข้อปัญหา นะครับยอมรับความผิดนะครับไม่ใช่วันนี้ไปโทษว่าคนนู้นมาค้านคนนี้มาค้านหน่วยงานนั้นมาค้านหน่วยงานนี้มาค้านหน่วยงานนั้นมาขวางแบบนี้เขาเรียกว่านะครับคนไม่ได้ทำงานนะครับไม่มีประสิทธิภาพไม่มีความสามารถเอาแต่โทษคนอื่นวันนี้ถ้าเกิดเราทำงานเราคิดมาแล้วคนเราคิดผิดได้ครับแต่ยอมรับผิดหรือเปล่าครับเมื่อเราคิดว่าเฮ้ยโครงการที่เราคิดมาเนี่ยมันไม่รอบคอบมันไม่ถี่ถ้วนแล้วมันเกิดปัญหามันไม่สามารถไปได้แล้วถ้าเกิดทำต่อไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อประเทศส่งผลเสียหายต่อประเทศเฮ้ยเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าก็ออกมายอมรับกับประชาชนทำไมไม่ยอมรับกับประชาชนล่ะครับแต่วันนี้คุณกำลังไม่ยอมรับกับประชาชนแต่คุณกำลังจะไปโยนให้กับคนที่ออกมาค้าน ออกมาพูดออกมาวิพากษ์วิจารณ์ วันนี้ที่เขาออกมาพูดออกมาวิพากษ์วิจารณ์เพราะเขาไม่ต้องการให้วัวหายและล้อมคอกอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้คุณบอกว่าเฮ้ยเวลาที่คุณทำไปอ่ะคุณรับผิดชอบต่อนโยบายคุณนะคุณรับผิดชอบต่อนโยบายยังไงครับ คุณรับผิดชอบต่อนโยบายไงสมมุติถ้าเกิดว่ามันเกิดความเสียหายมันเกิดเป็นหนี้เป็นสินคุณเอาเงินของคุณมาชดใช้ให้ไหมหรือเปล่าล่ะครับก็เปล่าเลยคุณก็บอกว่าคุณรับผิดชอบโดยอะไรครับ โอกาสหน้าก็ไม่ต้องมาเลือกแล้วสิ่งที่คุณทำความเสียหายกับประเทศนะครับคุณที่ทำให้ประเทศเป็นหนี้เป็นสินแล้วครับ นะให้คุณเอาคุณไปติดคุกหรือเอาคุณไปประหารชีวิต แล้วที่ประเทศเสียหายไปแล้วอ่ะมากลับคืนมาได้ไหม แล้วที่ประเทศชิบหายไปแล้วอ่ะมากลับคืนมาได้ไหม มันกลับคืนไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้ที่ทุกคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เพราะเขาไม่ต้องการให้ไปเป็นงั้นเขาชี้ข้อนะครับพิรุธข้อสงสัยนะครับสีทางที่จะไม่ให้เกิดปัญหานั้นๆถูกต้องหรือเปล่าครับมันดีฝ่าหรือเปล่าครับไม่ใช่วันนี้ปล่อยให้วัวหายแล้วค่อยมาล้อมคอกปล่อยให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยมาพูดเขาพูดก่อนเพื่อไม่จะไม่ให้เกิดปัญหานั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง กลับไปคิดทบทวนใหม่นะครับว่าคุณภูมิธรรมก่อนที่จะให้สัมภาษณ์อะไรอย่าคิดว่าประชาชนโง่อย่าคิดว่าประชาชนจะไม่รู้เท่าทันวันนี้ผมบอกแล้วผมในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ผมก็ขอนะครับมีความคิดของผมมีแนวทางของผมและขอย้อนคุณภูมิธรรมทุกเรื่อง บอกได้เลยครับว่าวันนี้ขอย้อนคุณภูมิธรรมทุกเรื่องถ้าเรื่องที่คุณภูมิธรรมพูด มันคือเรื่องของพูดเพื่อนะครับจะโยนความผิดให้คนอื่น มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ